เมื่อกี้เราเติมไปทั้งหมดร้อยหนึ่งนะครับสอง สองจุดสิบสองลิตรนะสองลิตรกับอีกสิบสองเซน Let's go เขาบอกไปทางนี้ได้อะเฮ้ยตกแน่ๆดูส่งแล้ว
Was out drinking,
ไป
looking for the next thing. I couldn't really settle down. Always on the run, I didn't wanna slow down, but baby, then you came around. Yeah, you came around. No, I won't ever let you down. I promise you that I hold on.
Happy Bar บาร์แห่งความสุข Happy Bar บาร์แห่งความสุข อุ้ยขึ้นไปข้างบนนู้นไงใช่แล้วขึ้นไปข้างบนนู้นตอนนี้เขาบอกให้ผมไปกลางหน้าหาดฝั่งนู้นนะว่าผมจะไปกลางไงวะเนี่ยเขาบอกให้ขับรถลงไปดู มันจะติดสายไหมเนี่ยตรงนี้เต็มหมดแล้วครับมีแค่สองที่นะตรงนี้ ตอนนี้กำลังจะไปกลางหน้าหาดกันนะ